ต่อไปครับอันนี้คือเขาเรียกว่าวิธีการอีกวิธีการหนึ่งเพื่อเพิ่มการมองเห็นนะครับก็คือการนำรูปจากเพจลาชูเล่ไปโพสต์ในเพจของเราเหมือนกับว่าสร้างคอนเทนต์ใหม่ขึ้นมาไปก๊อปปี้ของลาชูเล่นะแต่สร้างเป็นคอนเทนต์ใหม่เป็นคอนเทนต์ของเราคือไม่แชร์ละนะครับไม่แชร์ละนะฮะสร้างใหม่โค้ชแนะนำอย่างนี้ครับโค้ชให้ไอเดียแบบนี้นะครับว่า ใน Facebook Profile ของเราเนี่ยให้เราแชร์จากเพจ Lachule Thailand เนี่ยมาลงใน Facebook Profile ของเราส่วนในเพจของเราครับให้เราทำลักษณะแบบว่า Copy ภาพแล้วเขียนคอนเทนต์ใหม่เหมือนที่กำลังจะสอนต่อไปนี้โอเคไหมครับเนาะนะอ่ะเรามาดูกันครับการนำรูปจากเพจ Lachule Thailand ไปโพสต์ในเพจของเราครับสิ่งแรกเราต้องเลื่อนเนื้อหาเข้าไปเหมือนเดิมครับ Lachule Thailand เข้าไปตรงนี้เหมือนเดิมนี่ตรงนี้เห็นใช่ไหมฮะนี่ Lachule Thailand นะครับนะ Lachule Thailand พอพิมพ์ปุ๊บ ปรากฏว่าโค้ชชอบมากเลยชอบเนื้อหาตรงนี้มากสิ่งที่โค้ชจะทำต่อคืออะไรนะครับแตะค้างที่ข้อความคุณเห็นข้อความตรงนี้ไหมขออนุญาตนะฮะนี่ตรงดอกจันเนี่ยข้อความตรงนี้เอานิ้วของเรานิ้วไหนก็ได้แตะค้างเบาๆที่ข้อความพอแตะค้างเบาๆที่ข้อความครับมันจะเป็นการคัดลอกข้อความเห็นไหมมันจะขึ้นมาเลยนะครับจะขึ้นมาคำว่าคัดลอกข้อความแล้วให้เรากดคำว่าคัดลอกข้อความคือกดตรงนั้นเลยนะฮะกดตรงนั้นเลยนะตอนนี้ข้อความอยู่ในมือของเราแล้วนะฮะข้อความอยู่ในนิ้วที่เรากดละอย่าลืมนะพอเรากดคัดลอกข้อความปุ๊บข้อความจะอยู่ในนิ้วของเรานี่คือความมหัศจรรย์ <laughs> นะเขาจะอยู่ในนิ้วของเราพออยู่ในนิ้วของเราปุ๊บทำยังไงต่อโค้ชต่อไป เราแตะที่รูปก่อนเพราะเราจะเอารูปไปด้วยนี่เราจะเอาทั้งข้อความเราจะทั้งรูปไปด้วยนะครับนะก็คือว่า แตะที่รูปหนึ่งครั้งครับ เอามือไหนก็ได้ครับแตะที่รูปหนึ่งครั้งพอแตะที่รูปหนึ่งครั้งแล้วครับเขาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะพอขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับเราก็แตะอีกครั้งหนึ่งโอเคป่ะแตะที่รูปหนึ่งครั้งนะครับขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับหากขึ้นมาเป็นแบบนี้เราก็แตะอีกครั้งหนึ่งหรือบางคนแตะแล้วไม่ขึ้นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะแต่นี้โค้ชบอกเป็น2กรณีกรณีที่แตะแล้วขึ้นมาเป็นแบบนี้เราก็แบบภาพเนี่ยนะฮะเราก็แตะภาพนี้อีกครั้งหนึ่งพอแตะภาพนี้อีกครั้งหนึ่งปุ๊บแตะค้างที่รูปนะแตะค้างที่รูปอีกครั้งหนึ่งก็กดบันทึกเนี่ย คือแตะจนให้เห็นคำว่าบันทึกลงในโทรศัพท์เห็นตรงนี้ใช่ไหมฮะเนี่ยตรงนี้คนที่โค้ชดอกจันไว้ ตรงนี้ครับ บันทึกลงไปในโทรศัพท์ครับแล้วก็กดบันทึกนี้ได้เลยนะฮะพอเรากดบันทึกนี้เสร็จแล้วครับตอนนี้ภาพอยู่ในโทรศัพท์ของเราละ ข้อความอยู่ในนิ้วของเราละจำได้ใช่ไหมเพราะเรามีการคัดลอกข้อความทั้งหมดละภาพอยู่ในโทรศัพท์ของเราข้อความอยู่ในนิ้วของเราแล้วเราก็มาที่ร้านค้าเพจของเราครับFacebook Page ของเราเรากลับมาที่เพจนะครับมาหาคำว่าปุ่มเผยแพร่นี่เห็นไหม อยู่ด้านบนนะครับ นี่คือทำผ่านโทรศัพท์มือถือทั้งหมดเลยนะ ปุ่มเผยแพร่อยู่ซ้ายสุด กดที่ปุ่มเผยแพร่ครับ พอเรากดที่ปุ่มเผยแพร่ปุ๊บ แล้วก็เขาก็จะขึ้นภาพให้เราเลือกนะครับ เราก็เลือกภาพที่เราเซฟเมื่อกี้เนี่ยโค้ชก็จะเลือกภาพนี้นะฮะ ภาพที่เราเซฟจากบริษัทมาเมื่อกี้เราก็จะเลือกภาพนี้มา พอเราเลือกภาพนี้เสร็จแล้วนะครับทำไงต่อครับ กดคำว่าเรียบร้อยเนี่ยเรียบร้อยที่โค้ชกำลังวงๆอยู่เนี่ยนะฮะเลือกภาพเสร็จปุ๊บกดเรียบร้อยนะฮะกดเรียบร้อยนะฮะพอกดเรียบร้อยเสร็จแล้วครับภาพเมื่อกี้ที่เราเลือกก็จะมาปรากฏที่หน้าร้านค้าของเรานะครับ ทีนี้ จำได้ไหม ข้อความเมื่อกี้ยังอยู่ในนิ้วของเราจำได้ใช่ไหมนิ้วชี้ของโค้ชเมื่อกี้ที่โค้ชไปคัดลอก เอานิ้วชี้ตรงนี้ครับ หาบริเวณว่างๆบนเหนือรูปเนี่ยเหนือรูปเขาจะมีบริเวณว่างๆอยู่นะครับ กดนิ้วเอานิ้วเนี่ยกดลงไปที่ว่างหนึ่งครั้งครับพอกดลงไปที่ว่างหนึ่งครั้งเขาจะขึ้นคำว่าวาง หรือถ้าภาษาอังกฤษคือ paste นะครับ ขึ้นคำว่าวางหรือ paste ก็เราก็กดที่คำว่าวางเลยเห็นไหมพอกดที่คำว่าวางปุ๊บ ข้อความทั้งหมดที่เราได้ Copy มาในเพจของ Lachule Thailand เนี่ยก็จะมาปรากฏที่เพจของเราทันทีนะฮะจะมาปรากฏที่เพจของเราทันที แต่โค้ชแนะนำนิดนึงที่รัก แนะนำว่าพอกด ใครที่สามารถแก้ไขข้อความได้เนี่ยคุณอย่าลืมเข้าไปแก้ไขข้อความในนี้ด้วยนะ อะไรบ้างที่ต้องแก้ไขครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ เพราะว่าถ้าเรา Copy ข้อความจากบริษัท ก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของบริษัทถูกไหมฮะแล้วก็เข้าไปเลื่อนหาข้อมูลเลื่อนหาข้อมูลนะฮะหาข้อมูลปุ๊บเราก็แก้ข้อมูลนั้นเนี่ยมาเป็นข้อมูลของเรานั่นเองเนาะโอเคไหมมาเดี๋ยวโค้ชจะทำให้ดูก็แล้วกันนะ เดี๋ยวโค้ชออกไปก่อนนะครับโอเคนะครับอ่ะพอหลังจากที่เราทำแบบนี้แล้วเราก็กดเผยแพร่ได้เลยนะ กดเผยแพร่ได้เลย พอกดเผยแพร่ปุ๊บภาพก็จะขึ้นมาที่ Facebook Page ของเราเรียบร้อยแล้วอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวโค้ชจะทำภาพนี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะครับ เพื่อคนจะได้เข้าใจตรงกันนะจ๊ะอ่ะมาเรามาดูภาพนี้กันนะฮะเดี๋ยวโค้ชไปที่ Facebook ของโค้ชเป็นเอกก่อนนะครับ อ่ะเราไปที่ Facebook ของโค้ชเป็นเอกก่อนอ่ะนะฮะสมมุติผมมาที่ Facebook ของผมแล้วนะครับ แล้วผมพิมพ์คำว่า Lachule Thailand นะครับลา นี่เจอละ Lachule Thailand โอเค พอพิมพ์คำว่า Lachule Thailand ตอนนี้ผมก็เข้าไปตามคอนเทนต์นี้เลย กดเข้าไปแล้วนะครับ ผมเลือกก่อน ผมจะเอาคอนเทนต์ไหนพอเข้าไปปุ๊บนะฮะให้กดพอเข้าไปเนี่ยมันค่อนข้างเยอะครับ ให้มาดูที่คำว่าโพสต์จากที่รัก เห็นไหมพอเลือกโพสต์นะฮะอย่าลืมนะ เลือกที่คำว่าโพสต์ตรงนี้นะครับ เลือกคำว่าโพสต์นะฮะ โอเค พอเลือกโพสต์เสร็จปุ๊บเลื่อนไปเลยจ้ะเลื่อนเลื่อนเลื่อน สมมุติว่าผมชอบภาพนี้ ผมชอบภาพนี้ ผมอ่านคอนเทนต์ก่อนเขาบอกว่าการเตรียมผิวที่ดีจะต้องช่วยให้ฝ้าลดเลือนเร็วยิ่งขึ้น อ๋อ มันคือเซตของการเตรียมผิว โค้ชก็จะเอาเซตนี้เนี่ยไปโพสต์นะครับอ่ะโค้ชก็กดแชร์เห็นแชร์ไหมแชร์เห็นแชร์ใช่ไหมครับ นี่เห็นแชร์ใช่ไหมฮะโค้ชกดที่คำว่าแชร์นะครับ พอแชร์เสร็จปุ๊บนะครับ ตรงนี้แหละ เราไปที่คำว่า Write นะครับwrite นะครับ เขียนนะครับ แต่ทีนี้ของโค้ชคือโค้ชเป็นแอดมินโค้ชก็จะเลือกละเพจของโค้ชนะครับ สมมุติโค้ชจะไปที่เพจของ ลาชูเล่ตอนนี้โค้ชจะไปที่เพจของลาชูเล่พาร์ทเนอร์นี่คือโค้ชเป็นเพจของโค้ชเป็นเอกเองนะครับนะนี่คือการแชร์เนาะนะนี่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างก็พิมพ์เลยนะครับว่าการเตรียมผิวอ่ะ การ เตรียม ผิว อ่ะฮะ เพื่อ ลด ฝ้า อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ติดต่อ นะฮะติดต่อ ใส่เบอร์โทรเลย 095 ตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็ ใส่สมมติเป็นเบอร์โทรนะฮะใส่เป็นเบอร์โทรไปก่อนนะครับ หลังจากเป็น xxx นะฮะ อันนี้คือทุกคนใส่เบอร์โทรตามของตัวเองนะจ๊ะ อ่าฮะโอเค พอใส่เบอร์โทรเสร็จแล้วครับ ยังไงจ๊ะ นี่เลย เรียบร้อยจ้ะ ทำไงต่อครับ ก็เตรียมตัวกดโพสต์ได้เลย มานะฮะ แล้วก็กดโพสต์ได้เลยครับ เดี๋ยวนะจ๊ะ โอเค เนี่ย เราก็เอาออกก่อน เนี่ยนะฮะ ปุ๊บ โอเค ตามนี้นะครับ โอเค ตามนี้ เราก็กดโพสต์สีด้านสีฟ้ามุมบนตรงนี้นะฮะ มุมบนขวามือที่เราเห็นอยู่นะครับ กดโพสต์ปุ๊บ ภาพก็จะไปปรากฏเลยนะฮะ แต่ตอนนี้โค้ชขออนุญาตไม่กดโพสต์นะปิดเลย ปิดก็ต่อไปจะสอนวิธีการที่บอกเมื่อสักครู่นี้ครับว่าเราจะ copy นะครับ คัดลอกข้อความแล้วก็ บันทึกภาพสิ่งที่เราต้องทำเมื่อกี้คือที่เราสอนไปคืออะไรครับ เรามาดูนี้เรากดค้างไว้ครับ เห็นไหมพอกดค้างไว้ปุ๊บมันจะ Copy ทั้งหมดเลย อีกรอบหนึ่งกดค้างไว้ปั้ง แล้วก็เรากดที่ Copy เห็นไหมครับว่า Copy หรือว่าคัดลอกเนี่ยสีดำตรงนี้จะขึ้นมาจากแล้วก็กดค้างไว้ ตอนนี้ ข้อความที่ถูกคัดลอกอยู่ในนิ้วของเราละนะฮะเรามา Copy ภาพต่อนี่ Copy ภาพครับ เห็นไหมพอกดเข้าไปปุ๊บกดค้างไว้ครับ พอกดค้างไว้ปุ๊บยังไม่ขึ้นอีกทำไง นี่แล้วก็มาด้านเนี่ยกดค้างไว้ครับ ขวามือเห็นไหมของโค้ชขวามือคือ Save Photo นะครับ อันนี้คือใช้ iPad นะครับเนาะคือเรา Copy ภาพเป็นอยู่แล้วโค้ชเชื่อนะครับแล้วเราที่คำว่า Save Photo แล้วก็ Save เลยเก็บภาพบันทึกภาพไป ตอนนี้ภาพถูกบันทึกเรียบร้อยแล้วนะฮะทีนี้เราก็ปิดไป พอปิดเสร็จปุ๊บ โค้ชจะไปที่เพจนะครับ สมมติว่าโค้ชเป็นเจ้าของเพจลาชูเล่ของลาชูเล่พาร์ทเนอร์โค้ชก็จะไปลาชูเล่พิมพ์ลาชูเล่พาร์ทเนอร์ก่อน ลาชูเล่พาร์ทเนอร์มาแล้วนี่คือเพจโค้ชเป็นเอกนะจ๊ะ พอเป็นเพจปุ๊บไปที่ไหนครับนี่เลย ไปที่นี่การเตรียมโพสต์นะครับ Public นะครับ หลังจากนั้นครับ ทำยังไงคะ กดภาพขึ้นมาก่อนเลือกภาพที่เราโพสต์นี่โค้ชเอาภาพนี้นะจ๊ะพอโค้ชเอาภาพนี้ปุ๊บโอเค กด done ไม่ใช่กด done นะคือว่า done หมายความว่าเลือกเรียบร้อยนะกดโอเคนี่ภาพก็จะขึ้นทีนี้มันจะมีช่องว่างเห็นไหมมันจะมีช่องว่างที่ว่า say something about this photo แล้วก็เอามือของเรากดค้างไว้ที่นี่ครับเอามือกดค้างไว้ปุ๊บมันจะขึ้นคำว่า paste หรือว่าวางเราก็กดวางไป เลิศพอกดวางปุ๊บนี่ตรงนี้ครับตรงสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไอ้นี้แหละเราจะต้องมีสตินิดนึงนะฮะเราก็จะลบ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  ลบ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  ลบมันออกไปนะฮะเขียนเบอร์โทรเลยจ้า โทรนะครับ โทรนะครับ โทร 095536แล้วก็ตึ๊ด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 อะไรก็ว่านไปนะฮะมา นี่คือเบอร์โทรศัพท์เรียบร้อยแล้วยังไม่พอดูข้างบนอีกมีอะไรบ้างอ๋อการเตรียมผิวอันนี้รู้สึกว่า ไม่อยากให้คนอ่านเยอะอยากจะลบตรงนี้ออกทำยังไงก็กดแช่ไว้กดค้างตรงนี้ครับกดค้างตรงนี้ไว้ แล้วก็เราก็เลือกเลยครับเลือกเลยเลือกเลยเลือกเสร็จทำไงครับก็กดคัดออกไปไม่เอาจ้ะเยอะไม่อยากอ่านเยอะนะครับแล้วก็นี่อยากพิมพ์รายละเอียดเพิ่มเติมก็เอาใหม่เลย สำหรับ การ ดูแล สำหรับคน ต้องการ หายฝ้า หายฝ้า อย่างถาวร นี่โค้ชพิมพ์ใหม่เลยนี่เห็นไหมก็เป็นเนื้อหาของโค้ชเป็นเอกละหลังจากนั้นยังไงต่อครับนี่เลยปึ้งเอ้าไปไหนแล้วล่ะ <laughs> อ๋อโอเคนะฮะมาละ เรียบร้อยนะครับ เสร็จละตอนนี้คือเสร็จละนะครับ ปุ๊บเห็นไหมว่าตอนนี้เป็นเนื้อหาคอนเทนต์ของโค้ชเป็นเอกละทำยังไงต่อเห็น continue ขวามือบนไหมครับแล้วก็ continue ไปพอเรากด continue ปุ๊บเราก็เผยแพร่ทันทีนะฮะนี่โค้ชกดเผยแพร่แต่ว่าไม่โค้ชไม่กดนะแต่ให้ทุกคนกดคำว่าเผยแพร่ทันทีนะพอกดเผยแพร่ทันทีปุ๊บภาพนี้ก็จะไปที่หน้าบน Facebook Page ของเราเลยนะครับเห็นไหมไม่ยากนะครับไม่ยากทุกคนต้องใจเย็นๆนะจ๊ะใจเย็นๆนะฮะใจเย็นๆที่จะฝึกเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับโค้ชเป็นเอกนะครับบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรยากเลยนะครับเนาะดังนั้นวันนี้นะฝึกทำบ่อยๆครับใช้ความชำนาญการนะครับเราอาจจะไม่ชินกับการเริ่มต้นอาจจะงงๆนู่นนี่นั่นแต่พอเราทำสักครั้งสองครั้งมันจะเกิดความชำนาญการความชินตัวเองเหมือนเราแปรงฟันแรกๆอ่ะแปรงฟันแรกๆก็ไม่ชินหรอกแต่พอเราแปรงทุกวันมันก็คือความเคยชินตื่นขึ้นมาหลับตาก็ยังแปรงฟันได้เลยอันเนี้ยเราต้องทำให้เป็นแบบนั้นนะครับเนาะต่อไป อีกสิ่งหนึ่งครับที่อยากจะแนะนำก็คือว่าในเรื่องของการปักหมุดโพสต์ ปักหมุดโพสต์ดีอย่างไร ปักหมุดโพสต์คือมีผลในอนาคตครับ ในอนาคตสมมติว่าเรามีวิดีโอคลิป เรามีภาพที่ไปยิง ad โฆษณา ซึ่งภาพที่เรายิง ad โฆษณาบางครั้งเนี่ยมันอยู่ด้านล่างของ Facebook มันอยู่ด้านล่างของเนื้อหานะครับ กว่าคนจะมาเจอก็หาไม่เจออยู่แล้วนะครับ ดังนั้น การปักหมุดโพสต์เนี่ยก็จะช่วยให้คนพอเวลาเข้ามาในร้านค้าของเราปุ๊บ เจอภาพแรกที่เราปักหมุดทันที คือการปักหมุดคือเราจะให้ภาพนั้น เนื้อหานั้นคอนเทนต์นั้นเป็นคอนเทนต์แรกที่อยู่ในร้านค้าของเรานะครับเนาะนะดังนั้นก็คือเนื้อหาที่เราต้องการโฟกัสนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูวิธีการปักหมุดกันจ้ะไป นี่เลยครับ เห็นเวลาเราเข้าไปที่ร้านค้าของเราครับ หรือว่าเข้าไปที่ร้านค้านะร้านค้าของเราเนี่ยฮะFacebook Profile ปักหมุดไม่ได้นะบางคนโอ๊ยทำไมหาที่ปักหมุดของ Facebook Profile ไม่ได้อะไม่มีไม่มีมีเฉพาะร้านค้าเท่านั้นนะครับเนาะอ่ะเรามาดูครับ เห็นจุดไข่ปลา 3 จุดนี้ไหมฮะ จุดไข่ปลา 3 จุดนี้เรากดตรงนี้เลย พอกดปุ๊บเขาจะขึ้นมาเลยว่าปักหมุดไว้บนสุด <laughs> นะฮะ pin up top หรือสักอย่างนึงถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะเขาจะไม่ได้นะเดี๋ยวขอดูหน่อยภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า สมมติว่าโค้ชจะปักหมุดนะจ๊ะ เห็นไหมวันนี้สอนต้องสอนสองหน้าจอนะฮะ จะได้รู้กันนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับอ่ะ เรามาดูกัน ภาษาไทยคือปักหมุดไว้บนสุดนะฮะ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า pin to top of page เออ ภาษาอังกฤษก็มา เพราะว่า partner ของเราทั่วโลกจริงๆนะฮะ pin to top of page นะครับ ดังนั้นเนี่ยสามารถเอาเนื้อหาเนี่ยเข้าไปเป็นโพสต์ปักหมุดเป็นโพสต์แรกของร้านค้า คือเราอยากให้คนที่เข้ามาร้านค้าของเราเห็นโพสต์ไหนเป็นโพสต์ที่ 1 ก็ปักหมุดโพสต์นั้นเลยนะฮะ นี่คือวิธีการปักหมุดนะครับ แล้วก็พอปักหมุดเรียบร้อยแล้วจะขึ้นสัญลักษณ์สีเหลืองตรงนี้ ทุกคนเห็นไหมนี่ที่โค้ชวงกลมเนี่ยวงกลมวงกลมเยอะๆเลย จะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ด้านขวามือของโพสต์ที่เราปักหมุดอยู่ด้านบนขวามือนะครับ นั่นแสดงว่าคุณทำภารกิจปักหมุดสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ